สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ wongautocar อยู่ในรถยนต์ WRV ปี 2023 นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ของทาง Honda นั่นเองครับ แล้วก็เราจะมาลองนั่งหลังกันดูว่าคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ คือดีไซน์ตัวรถเนี่ยเขาพยายามทำให้คน เดี๋ยวนะ ขอแอร์หน่อย <laughs> เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแอร์ตอนหลังมาให้ครับ ถ้าเราเปิดความแรงสักประมาณ3ครับ ลมมันแผ่วๆครับ มาถึงเราด้านหลังเนี่ยคืออ่อยมากเลยนะทั้งที่ ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันอยู่สูงใช่ไหมครับ ตัวที่เป็นช่องแอร์ครับ แต่มันลมมันไม่ถึงจริงๆนะครับ ต้องเปิดสักประมาณระดับ 5 ถึงจะพอรับได้แบบนี้เนาะ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้นะครับผมไม่ได้คาด belt สาย belt ไม่มีการร้องใดๆจะร้องแจ้งเตือนเฉพาะเบาะคู่หน้าเท่านั้นนะครับ วันนี้เรามีคุณแม่มานั่งให้ แล้วก็แฟนผมนั่งอยู่ทางด้านหน้านั่นเองครับ เห็นได้ว่า legroom ครับ แล้วก็นี่เราติดตั้งคาร์ซีทให้เห็นเลยนะครับ ว่าการที่เรา มีคาร์ซีทแบบนี้เนี่ยเราก็ ระยะของตัวเบาะกับคาร์ซีทเนี่ยมันจะถึงตรงไหนนะครับ จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างเหลือ space ที่เยอะอยู่พอสมควรครับ แล้วก็ เวลาเด็กนั่งเนี่ยหรือลูกเรานั่งนะครับ ขาไม่ชนตรงนี้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็น คาร์ซีทแบบ full size เลยก็ว่าได้นะครับ legroom ฝั่งผมล่ะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวเบาะนะครับเขาเซตแล้วก็เลื่อนมาเนี่ยเลยโครงเสา B มาซะด้วยซ้ำนะครับ ขาผมเหลือประมาณนี้เลย คือตอนแรกเนี่ยผมก็แอบแปลกใจนิดนึงครับรถ มิติตัวรถนะครับ มันดูเหมือนนั่งหลังจะไม่ work นะ แต่ว่า เนี่ยเราพอเรามานั่งนะครับกลับกลายเป็นว่ามันนั่งได้ legroom เหลือเฉยเลยนะแล้วก็ headroom ของเราเหลือประมาณนี้ถ้าเราเอียงสุดอย่างนี้นะครับ เวลามองเนี่ยการดีไซน์ของWRV เนี่ยค่อนข้างดีไซน์ให้มันดูโปร่งครับ แล้วก็เวลาเรานั่งแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกอ้วกแตกเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าเบาะทางด้านหน้าเนี่ยจะบดบังเราอยู่พอสมควรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ ที่ผมรับรู้ได้นะครับ เลยก็คือ แรงสั่นที่มันส่งผ่านมาตัวเบาะของเราครับไม่ว่าจะเป็นที่เบาะรองนั่ง หรือพนักพิงของเรานะครับ มันจะมีแรงสั่นแบบ นะครับเพราะว่าเรานั่งอยู่เหมือนอยู่บนเหนือซุ้มล้อด้วยซ้ำนะครับทำให้ พอเรานั่งเนี่ยแรงสั่นสะเทือนการ ล้อบดถนนอะไรเนี่ยคือมันเข้ามาทั้งหมดนะครับ แล้วคนนั่งหลังเนี่ยจะรับรู้ได้ทั้งหมดเลย ที่วางเท้าก็จะเป็น แรงสั่นเข้ามาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เสียงวึงวึงด้านหลังค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถามว่าการที่ตัวรถเนี่ยพยายาม set up ให้มันนุ่มนวลครับ มันนุ่มนวลนะ แต่ว่าบางจังหวะครับ เวลาเจอถนนที่ค่อนข้างคมกว่าปกติ หรือถนนที่มันค่อนข้างแบบ มีรอยประค่อนข้างเยอะเนี่ย แรงสั่นมันจะแบบ มีกระแทกบ้างบางจังหวะนะครับ ที่ค่อนข้างหนักอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอรับได้นะเรานั่งมาในนี้นะครับ แล้วก็ ที่เราผ่านมาตะกี้เนี่ยมันจะเป็นถนนคอนกรีตครับ แล้วก็ พอเรานั่งมาเรารับรู้มาเราก็ รู้สึกว่าอ่ะพอรับได้เพราะว่า legroom มันจะเหลือกว้างขนาดนี้นะ ผมแบะขาอย่างนี้ยังนั่งได้เลยนะครับ คือถ้าให้เปรียบเทียบนะนั่งประมาณสัก 2 คนกำลังดีนะครับ หรือว่าเดินทางสัก 4 คนเนี่ยกำลัง work แต่ว่า ถ้านั่งข้างหลัง5ผมว่าไม่ได้อ้วกแตกแน่นอนนะครับ ด้านข้างประตูเนี่ยการดีไซน์เขามีการเว้าครับแล้วก็มีการทำให้เราพ้อยขาไปแล้วมันก็เจอกันกับที่พักแขน หรือเราไม่ต้องพ้อยสุดก็ได้เราพ้อยอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ได้ชนนะครับ ถือว่าการออกแบบ position ของพื้นที่ legroom เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยครับ ที่วางแขนใช้ได้จริงไหม มันก้ำกึ่งครับ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ แต่ว่าการออกแบบเนี่ยจะเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับ แบบนี้เลย บานกระจก ไซส์ใหญ่สูงแล้วก็กว้างครับ ผมมองครั้งแรกรถประเภทนี้ คุณนั่งหลังคุณต้องอ้วกแตกแน่เลย แต่มันกลับกันอย่างที่ผมบอก บานกระจกมันไซส์ใหญ่จริงๆ แล้วก็เวลาเรานั่งพิงไปอย่างเงี้ยแล้วดูด้านข้าง คือเราแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันมีอะไรมากดเรานะครับ เพราะว่า sizing มันสูงมากจริงๆ ด้านบนมี hook ให้นะครับผม ที่จับรถทั้ง 4 ตำแหน่งแบบนี้เลยนะ แล้วก็ทางด้านบนครับ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มีไฟมาให้นะครับ ไม่ได้มี ทำโทนสีให้มันดูแบบสว่าง แต่ อย่างที่ผมบอกการออกแบบมันดูโอ่โถงครับ แล้วมันดูสูง ตัวด้านบนตรงกลางเนี่ยมันดูเหมือนตีโป่งขึ้นไปทำให้ เวลาเรานั่งแล้วเนี่ยมันรู้สึกปลอดโปร่งแบบนี้ครับ อันนี้เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างฉลาดมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้ามีที่ใส่ของ มีช่อง power outlet 1 สล็อตนะครับผมนี่นะครับรองรับ 12 โวลต์ 180 วัตต์ max นะฮะ แต่ณตอนนี้ ผมรู้สึกว่าแอร์ปรับระดับ 5 นะครับ ก็ยังไม่ค่อยพอ สักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ย เรามาอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยเรายังรู้สึกว่าลมมันเป่าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับผมก็ว่าทำไมแฟนผมบ่นเวลาผมเปิดแอร์สักเบอร์ 3 นะฮะ นี่แหละ ส่วนระยะของตัวเบาะเนี่ย ทั้งเบาะคู่หน้านะครับเขาปรับลงต่ำสุดแล้ว เราก็ยังสามารถสอดขาเข้าไปได้ อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ตัวรถควรที่จะมีนะทั้งที่เบาะมันปรับลงต่ำสุดแล้วนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ แบรนด์ปรับตัวเบาะลงต่ำสุดแล้วเนี่ยไม่สามารถแหย่ขาเข้าไปได้ทำให้เวลาเรานั่งอาจจะดูคุดคู้ไปหน่อยนะครับ เบาะที่นั่งตอนหลังเนี่ยเซตมาค่อนข้างนุ่มนวลครับค่อนข้างนั่งลงไปแล้วเนี่ยมันมีความ เหมือนหมอนนุ่มๆสักอันหนึ่งอะแต่ว่ามันก็มีแรงต้านบางจังหวะนะครับ แล้วก็เขาพยายามลองให้ถึงต้นขาข้อพับผมอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันได้ถึงแค่ตรงส่วน กลางของต้นขาของผมเองเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเรากลิ้งไปโดนด้านข้างเป็นไงบ้าง โอเคใช้ได้นะครับเพราะว่า ขนาดความกว้างค่อนข้างเยอะ แล้วก็พอเรามีคาร์ซีทมาตั้งแบบนี้เนี่ยถามว่ามันอึดอัดเราไหมมิติของการที่เราจะเอียงตัวนั่งสบายๆแบบนี้เป็นไงไหมไม่รู้สึกอึดอัดครับ แปลก มันแปลกมากเลยนะการดีไซน์ด้านหลังของเขาคือทำได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ แต่ว่าถ้าเราวางคาร์ซีทแบบนี้นะครับเราอาจจะ ต้องเลื่อนนิดนึงเพื่อที่จะเอาที่พักแขนลงมานะครับเพราะว่าคาร์ซีทไซส์ใหญ่จริงๆ เบาะ position การวางแขนระดับดีครับคุณไม่ต้องเอี้ยวตัวแล้วพิงอย่างนี้ก็ได้คุณวางลงไปตรงๆแล้วคุณก็นอนไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตำแหน่งของ ที่รองต้นคอก็ทำได้ดีครับมันมีความนุ่มในระดับหนึ่งนะครับคุณไม่ต้องยกมาถ้ายกมามันจะดันหัวคุณอยู่นะฮะถ้าระดับความสูงผมนะผมนั่งมาจะลองต้นคอผมพอดีอันนี้คือเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างดีนะครับแปลกใจมากเลยนั่งหลังสบายอย่างไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับแล้วก็ นี่ เดี๋ยวผมจะ คือที่จริงนะครับมันสามารถปรับพับเบาะได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นการปรับเบาะฝั่งที่ผมนั่งก็คือ40แล้วก็ฝั่งนั้น60นะครับแยกกันเผื่อเราจะหยิบของแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้มีม่านบังสัมภาระให้รวมทั้งระยะความลึกของที่เก็บสัมภาระเนี่ยมันไม่ได้เยอะครับ <laughs> เราสามารถเอี้ยวตัวไปอย่างนี้แล้วก็ไปหยิบอย่างนี้ได้เลยนะ <laughs> จริงๆมันมิติของที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยคือมันสั้นจริงๆครับเพราะว่า คันนี้ผมต้องวางรถเข็นเอียงนะครับเราก็ทำให้เวลาเราอยากที่จะ ขนของอ่ะมันอาจจะน้อยไปสักนิดนึงเดี๋ยวผมเอาให้ดู อึ๊บ นี่ เห็นนะ อึ๊บให้ดู เห็นไหมรถเข็นผมต้องวางเอียงแบบนี้นะครับทำให้เวลาโดยปกติแล้วเนี่ยรถเข็นมันต้องวางเป็นแนวตรงได้นะครับแต่เนี่ยต้องวางเป็นแนวขวางไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ระยะมันเอื้อมหยิบได้แบบนี้เลยนะแล้วก็เห็นว่าหน้าต่างจะอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ คือผมมองว่าถ้าเราขับตอนกลางวันเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์ร้อนได้นะฮะเดี๋ยวผมปรับกล้องก่อน ถ้าเรานั่งตอนกลางวันอาจจะมีสิทธิ์ความร้อนแผ่วเข้ามาทางด้านหลังได้เพราะว่าตัวกระจกที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยมันอยู่
มี
ใกล้เราพอสมควรแบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นรถคันนี้เนี่ย ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าอ้าวป๊าม้ากดล็อกประตูเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
หนูให้มากดล็อกเมื่อกี้
คือโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน WRV คันนี้เนี่ยทำไมถึงพอออกตัวไปเกินความเร็ว 20 นะครับระบบ Central Lock ไม่ทำงาน ประตูทุกบานไม่ทำงานกลายเป็นว่า มันไม่ได้ล็อกอัตโนมัตินะครับแล้วผมหา
นั่งดีๆ
setting ไม่เจอทำให้อันเนี้ยเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งดีหน่อยตรงที่ว่าคันนี้เนี่ยบานหลังผู้นั่งตอนหลังนะครับเขามีที่ล็อกเด็กมาให้ครับเวลาเรา สมมติผมปลดล็อกนี้แล้วผมเปิดประตูไป เห็นไหม เปิดไม่ได้นะครับทำให้เวลาเราหายห่วงได้เรื่องว่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
<coughs> โทษครับ เราก็หายห่วงได้ครับเรื่องการที่ประตูด้านหลังนะครับมันจะมีการเปิดประตูออกมานะครับหรือว่าเด็กไปเล่นการเปิดประตูแบบนี้นะครับ นี่แหละเราก็มารีวิวแล้วก็มาทดสอบการนั่งให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็วันนี้นะครับผม นี่ด้านบนก็จะมีที่เป็นสาย belt ล็อกสำหรับผู้นั่งตอน3มาให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับจะอยู่ทางด้านบนนี้ แต่อย่างที่ผมบอกคันนี้ ประทับใจผมหลายๆอย่างนะสำหรับผู้นั่งตอนหลังนะครับอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมก็ รับได้แล้วก็เป็นอะไรที่ผมมองว่ามัน work ครับสำหรับคนที่ นั่งไปแล้วก็อยากที่จะมีลูกเล็กเด็กแรงนะครับในการที่เดินทางไปพร้อมกันสัก4คนกำลังพอเหมาะนะฮะ โอเค สำลักน้ำลายตัวเองละโอเคยังไงวันนี้ wongautocar ต้องขอขอบคุณทาง Honda ประเทศไทยมากๆเลยนะครับที่นำรถดีๆอย่างนี้มาให้ wongautocar ทดสอบแล้วก็รีวิวนะครับฝากเพื่อนติดตามคลิปนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำแยกมาพวก0ถึง100นะครับขับขี่เป็นยังไงนะครับการใช้ชีวิตของเขากับคันนี้เป็นอย่างไรอัตราสิ้นเปลืองเป็นไงนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ wongautocar ด้วยนะครับอยากให้ wongautocar นำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับในวันนี้ wongautocar แล้วก็ Honda WRV ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ